สวัสดียามเช้าที่บนเกาหลีเป๊ะครับนี่คือสวรรค์ของนักท่องเที่ยวสวรรค์ใจกลางอันดามัน เมื่อคุณมาพักที่เกาหลีเป๊ะนะครับไม่ว่าจะเป็นที่พักในไหนร้อยๆต่างเพศนะครับวันนี้เขาแนะนำที่พักหนึ่งครับโรงแรมไอดีลิก นี่คือโรงแรมที่สะดวกสบายคุณจะประทับใจนะครับเมื่อเข้ามาพักที่นี่ โรงแรมนี้นะครับถ้าช่วงหน้าท่องเที่ยวนะครับสตาร์ทอยู่ที่ประมาณสักสามพันว่าขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวอีพาไปได้ข้างบน โรงแรมนะครับมีหลายห้องหลายราคานะครับให้เลือกได้ กว้างฟ้างลมลืน อย่างซาวไปน้ำซ่องซะ น้ำใจเวง จีเหลือห้องพักผ่อนพลือก็ได้ บนภูเขาก็ยัง เดินกันไปกัดกา แต่พอขึ้นมาถึงบายครับ นี่ครับห้องพักบนภูเขาครับเลยขึ้นผมพักห้องนี้ครับข้างบนนู้นกับบาย และขึ้นผมพักห้องนี้ครับแต่ว่านั้นและเขาเริ่มทำความสะอาดแล้วนะครับ ห้องมันมากนะครับนำไม่โทกพาเล่ไม่เม็ดนะครับขึ้นเรือติดทาเทบเรือปากบาลาครับ
นะครับ everybody thirty-one.
ห้องมันมากนะครับนำไม่โทกพาเล่ไม่เม็ดนะครับ นี่คือความสบายของโรงแรมเอดิลิกนะครับ นี่ภายในล็อบบี้นะครับอ่า จะมีแผนกต้อนรับบริการอย่างดีนะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวไกด์นำเที่ยวเรานะครับจะพาไปเล่สถานที่ต่างๆครับนี่คือฟิตเนสครับ นี่คือ ผู้ที่ชอบออกกำลังกายชอบออกเหงื่อนะครับต้องมาที่นี่ครับยังไงเลือกเล่นลุยเม็ดนะครับไม่ไหวเล่นอะไรเดผ้าขึ้นไปได้ข้างบนแล้วนะครับ นี่ครับชั้นบนครับอ๋อฟิตเนสชั้นบนมีลุยเม็ดนะครับโอ้ยกเวทยกอะไรอย่างต่างเปลี่ยน โอ้นี่ผู้ที่รักการปีนผ้าปีนเขานะครับทีนี้ก็ยังนะครับโอ้จำลองไม้สูงเราดู ข้างบนอย่างชั้นหนึ่งเลยนะครับแต่ว่าไม่ขึ้นแล้วครับหอบแล้ว ย่ำคำขึ้นก็มีอะไรให้ชม พอถึงยำจากก็อิ่มโตกันก่อน โรงแรมไอดีลิก เทพักที่คุณจะประทับใจ แบบไม่รู้ลืมเลย แล้วต้นต้องมาลาวเพราะนี่คือ เกาะลีเป๊ะครับสตูลบันจัน